น่ารำคาญจริงนะ อ่ะ
ผมครับ ก็เดี๋ยวผมก็เสียค่าปรับใช่ไหม
เสียดิ
อันนี้ให้ผมเหรอ
เออ
อ่ะ
ไอ้บ้าเดี๋ยวคนเห็นใส่ไปในหนังสือ โอเคนะ
ครับ
ไป อ่ะ มึงโกงกูเหรอ
หน้าไหนวะ
มึงนี่ไว้ใจไม่ได้เลย ให้แล้วก็โกงเลยมึงบ้าเปล่า
ครับ
เอาใส่ไว้เดี๋ยวคนเห็น มีคนมองอยู่มีคนมองอยู่ คนมองอยู่
เดี๋ยวผมบังให้
ไหนโอเค
เดี๋ยวผมบังให้
อะไรเนี่ยอยู่ไหนหาดิเดี๋ยวคนมอง